พี่เจมส์พี่ทำอะไรกับผมไหมพี่
แทนนี่เกมเมื่อกี้พี่ขอโทษพี่บอกเลย
ขอโทษเหรอพี่
คือคือพี่พยายามแบบเสี่ยงดวงตั้งแต่ต้นเกมแบบว่าถ้ามีใครมากับพี่สักคนหนึ่งเดี๋ยวพี่เอาคนนั้น
พี่เจมส์ผมไม่ชอบพี่เลยเพราะว่าผมต้องปิดเสียงพี่ก่อน
เดี๋ยวทำไมทำพี่เจมอย่างนั้นแทนนี่เอาไปหนึ่งที
เฮ้ยได้เอาได้ดิ
เอาพี่เจมส์บอกพี่เจมส์ก่อน
คือถึงแม้จะตายด้วยแต่ไม่เป็นไร
ติ๊กตอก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 พี่เชื่อใจเอฟคนเดียว
ครับครับแบบว่าจูงมือรวมกันครับ พวกเราเรามา
ชุมนุมเราตามเข้าไปเอฟอืม อืม
กระเลงตองแตงพ่อพรศักดิ์สองแสง
ผมโดนปาดดังแปลดคุณฟุกปาดดังแปลด
เฮ้ย
เก็บเงินสองสามไปสี่แปล
อืมผมนะอืม สวัสดีครับน้องหวาน
คืออะไรอ่ะ
นี่เราเป็นอะไรล่ะ
ไม่โดโดก็เป็ดพี่กายอ่ะ
ไม่แต่น้องเป็นเป็ด
หนูว่าเสียงเป็ดมากเลยนะ
หนูอยู่กับพี่เบสดิพี่เบส
เฮ้ยไม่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 แต่น้องพี่เขาผ่านคนอื่นด้วยนี่
ใช่หนูหนูผ่านพี่กายด้วยพี่กายเดินมาชนหนู
พี่เจผมไม่ชอบพี่เลยเพราะว่าผมต้องปิดเสียงพี่ก่อน
เดี๋ยวทำไมทำพี่เจอย่างนั้นแทนนี่เอาไปหนึ่งที
เฮ้ยได้เอาได้ดิ
เอาพี่เจบอกพี่เจมก่อน
คือถึงแม้จะตายด้วยแต่ไม่เป็นไร
เฮ้ยแต่มือปืนอาจจะลง
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เจม
เดี๋ยวเจมเป็นโดโด้ ผมไวจัด
เอาเหรอเป็นเป็นเป็นกูที่ทำให้เขาไปเหรอเนี่ย
ใช่เลย
ผมนะเมื่อกี้
พี่เจมมองอะไรพี่
ผมนะอึมผมนะอึมผมนะอึม
อึมอะไรล่ะ
ผมนะอึม ไม่ต้องเลยมึงมึงเดินผ่านหมอมึงเป็นแน่ๆกูว่ากูบอกเลย หั่นแครอทอะไรตรงนี้วะ
เฮียพี่ฟุ๊กเป็นคนดีผมอยู่กับพี่ได้ผมอยู่กับพี่ได้
รีเฟกของพี่มันไวกว่าทุกสิ่งในโลกใบนี้
เชี่ยผมผมไม่เคยไว้ใจใครมาขนาดนี้มาก่อน
อยากยกตัวอย่างไง
เฮ้ย
เฮ้ยเห็นหลบทันจริงๆด้วย
เป็นนักผจญภัยของจริง
แทนนี่กดหินใหม่
ของจริงคือกด
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ฟุกอย่างแน่นอนว่าพี่ฟุกเป็นนักผจญภัย
พี่การันตีได้เลยต้องมีสามรอบ
ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่แทนนี่ก็พี่เสมแต่ผมว่าแทนนี่
ไม่
อ๋อพี่เสมเป็นคนดี
เพราะพี่ฟุกเป็นอินเดียนาโจนผมคือทูมไรเดอร์
ไม่ใช่ คือจริงๆอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นยังไม่รู้เลยเนี่ย
ไม่ใช่
แล้วทำไมไปยืนบนหินทำไมล่ะ
ไม่ใช่
รู้มันอันตราย
ทำไมแทนนี่โหวตเรา
โอ้โหอยากอยากกดใช่ไหมล่ะ
อยากจะลองเล่นบ้างละสิ
เฮ้ยโดดสวยมากเลย
คือจะบอกว่าตอนนี้ตอนนี้ rate การเป็นเป็ดกายร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่นะเพราะนั้นตาหน้าเนี่ยโหวตกายออกก่อนเลย
ไม่ไม่ไม่ร้อยผมเป็นนักสืบรอบหนึ่งที่ลืมแล้วเหรอรอบที่
ไม่นับรับนับไม่นับไม่นับ รับทราบรับทราบ
จะไปกับพี่เจมส์รอบนี้ผมจะไปบอก
ผมเป็นพระเอกพี่เสม
ขวาขวาขวา
เฮ้ยมันทำอะไรได้
ผมชอบคุณพี่เสมจังเลย
ผมก็ชอบชุดคุณคุณฟุกเราเชื่อใจกันได้ไหม ผมมาทำ quest แสง <laughs> เราเป็นนินจาเราจะอยู่ในเงามืด <laughs> อุ้ยเจ็บคอ <laughs>
นี่ไงเฮ้ยส่งคนอื่นเอากล้าโดนรับน้อง
ไอ้ก้ามันตายได้ยังไงวะ
ฮังเลฮังเลวังกา
ผมว่าแตงตุงแตงอ่ะ อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวพี่เษม พี่เสม
แล้ว
ครับ
เกิดอะไรขึ้น
ผมเห็นคนตายสองคนผมก็เลยวิ่งไปใกล้ๆอุ้ย
แล้วก็
แล้วก็ปาดพี่เจมส์ซะไอ้ปาดปาดพี่เบสซะ
เอ่อผมจะกด report ผมกดผิดบทผมเถอะครับ ไม่
ดืดดึมโป๊ะตึมโป๊ะ
ตุ้มตุ่ม
โป๊ะดืดดึม
ดืดดึม
อืม
เฮ้ยผมว่าเราสามคนเนี้ยคนดีเรามาเรามาเปิดใจแบบจริงใจหรือเปล่า
อุ้ยเอฟมา
ผมว่าสี่คนเนี้ยคนดี
ผมเปิดใจเลย
แบบจริงใจแล้วมั้งล่ะว่าว่าเราเราเป็นใคร
ผมว่าหกคนเนี้ย
หกคนเนี้ยเป็นคนดีกูไม่อยู่แล้ว
ผมว่าเก้าคนอ้าวไปแล้วอีกกายกายกายมานี่เดี๋ยวพี่จะบอกอะไรให้เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ย
เงียเปิ้ลเหรอ
เสมมานี่ก่อนพี่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
พี่ทำไม
ผมผมป้องกันตัวเอง
กายกายกายมานี่เดี๋ยวพี่จะบอกอะไรให้เฮ้ยไม่ใช่
พี่
เฮ้ย
เสมมานี่ก่อนพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ครับ พี่ไม่เป็นแล้วก็กายต้องกราบสักการะบูชาพี่ด้วยพี่เป็นร่างทรงโอ้ม
พี่เจเป็นอะไรพี่เจเป็นอะไรพี่เจเป็นโรอะไรผมเป็น
ถูกต้องครับ
ผมเป็น sheriff ผมเป็น sheriff
ดีมาก
สงสัยใครเดี๋ยวเราช่วยช่วยกันสืบช่วยกันสืบ
โอเคเดี๋ยวพี่เช็คให้ว่ามีคนตายกี่คนศูนย์ทับสิบสามครับ
มีเรื่อง ยังศูนย์อยู่โอเคเราอยู่ด้วยกันเพื่อความบริสุทธิ์ใจของเราสามคนพี่เราคือเป๊กออฟ
quest
ไม่ต้องรับสายอันนั้นใช่ปะวะ
เออใช่ใช่ใช่
ถูกอันนี้แหละต่อเลยพี่
ถ้าเธอไม่เหงา
เดี๋ยวพี่ทำเสียง
เออแล้วอยู่กับ อยู่กับอะไร
อยู่กับเขาทุกคนทุกแค่เธอยังชัดไปฉันมันก็คิดคุณโทรผิด บอกเขาฉันโทรผิด
ฉันโทรผิด
ผิดเองที่เป็นคนมาที่หลัง
แล้วอะไร
แล้วยังไปรักเธอขอบคุณบัตรห้าร้อย
อย่าอย่าอยู่แถวนี้เดี๋ยวตายไปเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวฟังเสียงพี่โตเต้เป็นโดโด้น้ำเสียงอ่ะพี่เต้อยากโดนโหวตจริง
ก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นโดโด้ตั้งแต่แรกเลย
เฮ้ยพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดชัวร์
แล้วไม่ได้เป็นเต้มันไม่ได้เป็นหรอกโดโด้อ่ะ
อ้าวแล้วเจมมา โหวตพี่ทำไม
คงไม่แคร์คนอย่างฉัน
จบแล้ว
ไอโดนปิดปากอ่ะไอขอโทษเป๊ก เป๊กกับออฟไอขอโทษไอโดนปิดปาก โอ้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 นานานานี่นาโอ้โอ้ เธอ ไม่ต้องรักกัน บอกบอกรักกันนะฮะสเปอร์ตะปุยตะปุยตะเคยตะเคยตะเคยตะเบอตะเบอเข้าใจ
ใช่
ปากบอกรักเธอ ฉันทำเพื่อเธอ มึงยืนทำเพี้ยอะไรไม่ไปทำ quest หรือไงกูงงมากเลย มึงยืนกันทำไมยืนมากๆมันก็เขินไง
quest จะเสร็จแล้วเนี่ยเหลือสอง quest เอง
บอกมาคืนนี้อยากตายกี่ครั้งให้ฉันบอกรักเธอบอกมาคืนนี้อยากตายกี่ครั้ง เฮ้ย
ใช่โดโด้พี่นะ
กลายเป็นคนไม่ดีจริงไงโดน sheriff ฆ่าแล้วเจ้าโดโด้น้อย
เนี่ยอันเนี้ยพี่เอกเนี่ยเห็นคนฆ่าแบบต่อหน้าอย่างเงี้ยพี่เอกสามารถปาดต่อได้เลย
อ๋อ
ขอบคุณครับ
แต่นี่
ชนะเลย
เอาชนะเลยเหรอเฮ้ย
ชนะเลย
ไอ้มัน skip ที่เม็ดกาแฟ
ไปทำอะไรตรงนั้น
พี่
เมื่อกี้พี่โดนบ้ายอ่ะ พี่โดนบ้ายไม่มีโบสเลย
ยันตัวแทนนี่แทนนี่แทนนี่ไปก่อนเลยแทนนี่
ครับไปอะไรไม่มีอะไร
ระวังกับดักนะเนี่ยนี่ระวังกับดักระวังกับดักนะเนี่ยระวังกับดัก
ระวังกับดักตรงไหนล่ะ
กับดักตรงไหนล่ะไม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย ต่อต้าต่อนา
ต่อหน้าต่อตาใช่ไหมครับ แล้วมันเกิดเหตุการณ์นี้เออได้ยังไงวะ
ไม่ใช่โดโด เอาแล้วไงอ่ะแล้วพี่เทไปอีกคนนึงเลย
เออดิไวแล้วก็เลยอ่ะ โอ้ยเฮียไม่ได้เปิดเลยเออ
แก
พี่โชคไม่ดีแน่เลยอ่ะกล้าโชคดีไหมอ่ะ
ไม่นินทาก็นินจานี่แหละระวัง
เฮ้ย
ไปไปไปเจอไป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 
เวลาเอฟเป็นฆาตกรเอฟจะไม่ชอบมาอยู่ใกล้พี่
ใช่
เอฟเป็นคนแล้วล่ะ
ไปข้างล่างไปข้างล่างไปข้างล่างดีกว่าไปข้างล่างไปข้างล่าง
พี่เจมส์พี่ทำอะไรกับผมไว้พี่
แทนนี่เกมเมื่อกี้พี่ขอโทษพี่บอกเลย
ขอโทษเหรอพี่
คือคือพี่พยายามแบบเสี่ยงดวงแต่ต้นเกมแบบว่าเฮ้ยชิบหายเดี๋ยวพี่จะพูดกลางดงว่าพี่จะไปขวาถ้ามีใครมากับพี่สักคนหนึ่งเดี๋ยวพี่เอาคนนั้น แล้วก็เป็นแทนนี่เท่านั้นที่แบบว่าใจตรงกับพี่
ใช่เหรอพี่ คือตอนนี้ผมกั้นความโมโหไว้ไม่อยู่แล้วอ่ะจริงๆนะ
ก็ปล่อยมันออกมาก็ปล่อยมันออกมาถ้ามันไม่ไหวจริง
ไม่ได้เป็นพี่
อ้าว กูรู้ว่ามึงเป็น
กดมาใส่ใส่พี่มาเลยใส่พี่มาเลยมา